สวัสดีครับ วันนี้เดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภาเราก็กรีดยางในรอบครึ่งเดือนได้แล้วนะครับ ก็คือว่าตั้งแต่วันที่1พฤษภาถึงวันนี้วันที่16นะครับ เรากรีด ระบบ หน้าสั้นร่วมกับการใช้แก๊สหรือว่าฮอร์โมนเอทิลีนครับ ก็ฝนตกฝนกวนหน่อยนะครับ นี่ ล่าสุดก็ได้แค่นี้เองนะครับ แต่ว่านี่คือยาง4มีดหรือว่ากรีด4ครั้ง <coughs> กรีดวันที่6วันที่9วันที่12แล้วก็วันที่15ซึ่งวันที่15กับฝนกวนหน่อยวันที่9นะครับก็ได้น้อย อันนี้คือ2มีดแรก เราก็จะมา รายงานทุกท่านนะครับทำความเข้าใจในครึ่งเดือนแรกของพฤษภาคมนะครับ ว่า ต้นเดียวน้ำหนักเท่าไหร่นะครับกรีดแค่4มีดนะ อันนี้ต้องผ่าแล้วแหละเพราะว่าน่าจะเกิน1กิโล โอ้1กิโลพอดี นะครับ2มีด นี่1กิโลกรัมนะครับยาไม่ต้องผ่าแล้วล่ะ หัวหน้ายาจะมาผ่าให้นะแต่ว่าเราไม่ผ่าละ ไอ้2มีดแรกนะเราซ้อนก้อน อันนี้ มีดที่3นะครับ ประมาณ450นะ เราอยากจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าเราทำงานน้อยนะก็แค่4วันในรอบครึ่งเดือนแต่ว่า ได้ยางมากแค่ไหน ครึ่งเดือนพฤษภาได้น้อยหน่อยเพราะว่าหลายท่านทราบว่าฝนมันกวนนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ หมายเหตุไว้นิดนึงว่า <coughs> ฝนนะครับมีฝน อันนี้330กรัมนะครับหรือว่า3ขีดกว่าๆเดี๋ยวรวมตัวเลขแล้วก็จะมาดูว่าครึ่งเดือนพฤษภาเนี่ยกรีด4วันหรือ4มีดเนี่ยได้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วคิดเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ต่อต้นนะครับ โอเคครับ